สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับรายการ Celeb พาเพลินวาไรตี้ดิฉันนางสาวคณินทาสุขเมือง
และดิฉันนางสาวณัฐมนต์ มิ่งขวัญ
ค่ะสำหรับที่ออกอากาศไปครั้งที่แล้วนะคะ ได้รับความนิยมสูงมากเลยค่ะ วันนี้เราก็เลยมีสาระดีๆมาอัปเดตนะคะ
เรื่องเกี่ยวกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ เชิญรับชมสาระดีๆได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มเสรีพาเพลินจะมานำเสนอเรื่อง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ ค่ะภูมิประเทศนะคะลาวเป็นประเทศเล็กๆในคาบสมุทรอินโดจีนห้อมล้อมด้วยจีนกัมพูชา เวียดนาม พม่าและไทยนะคะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาและพื้นที่ป่าอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมธรรมชาตินานาชนิดค่ะ ต่อมานะคะ ข้อมูลพื้นฐานนครเวียงจันทน์นะคะ นครเวียงจันทน์เป็นเมืองหลวงของประเทศลาว เป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุน การท่องเที่ยว การคมนาคม และการบริหารของประเทศค่ะ พื้นที่มีขนาด สามพันเก้าร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร ภูมิอากาศอยู่ในเขตร้อนชื้นค่ะ ประชากรจำนวน เจ็ดแสนสี่หมื่นสิบ คนนะคะ ความหนาแน่นของประเทศ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คนต่อตารางกิโลเมตร การปกครองนครหลวงเวียงจันทน์แบ่งเป็น เก้า อำเภอ ห้าร้อย ตำบล และ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือนค่ะ ติดกับแขวงหลวงพระบาง แขวงเชียงขวาง และแขวงบริคำชัย จังหวัดหนองคายประเทศไทยค่ะ และแขวงชัยบุรีนะคะ สภาพพัฒนาเศรษฐกิจ ระบบโทรคมนาคมได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว โดยการนำเอาเทคโนโลยีใหม่เข้ามาพัฒนาทำให้ระบบการสื่อสารภายในประเทศ และสากลมีความเร็วและสะดวกสบายขึ้น เช่น ระบบอินเทอร์เน็ตมีความเร็วสูง ระบบโทรศัพท์ สามจี ปัจจุบันมี ห้า บริษัทที่ลงทุนในด้านโทรคมนาคม โดยเป็นบริษัทรัฐ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง บริษัท บริษัทร่วมกับเอกชน สอง บริษัท บริษัทต่างชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง บริษัทค่ะ ระบบสื่อสารในประเทศระหว่างประเทศ สื่อโทรทัศน์ รวมถึงระบบอินเทอร์เน็ตที่เหนือกว่าเมืองอื่นๆค่ะ ต่อไปนะคะ ภัยพิบัติ
ครับสำหรับภัยพิบัตินะครับ คือประเทศลาวตั้งอยู่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ร้อนชื้นนะครับ คือในแต่ละปีจะทำให้เกิดภัยพิบัติมากมายนะครับ เช่น ล่าสุดเลยนะครับ คือแผ่นแผ่นดินไหว สี่จุดเจ็ด ริกเตอร์นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี ห้าเจ็ด ครับ ครับสำหรับกฎหมายและข้อบังคับเกี่ยวกับโทรคโทรคมนาคมของประเทศลาวนะครับ นโยบายด้านกฎหมายและข้อบังคับเกี่ยวกับกฎหมายโทรคมนาคมและการสื่อสารนะครับ คือระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยประเด็นผู้ใช้และผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตในปี สองพัน ครับกฎกระทรวงข้อมูลและวัฒนธรรมว่าด้วยอินเทอร์เน็ตในปี สองพันหนึ่ง ครับกฎกระทรวงความมั่นคงสาธารณะว่าด้วยความปลอดภัยและรุนแรงความรุนแรงของอินเทอร์เน็ตในปี สองพันสอง ครับ ครับสำหรับการเมืองของประเทศลาวนะครับประเทศลาวมีการปกครองด้วยระบบระบบคอมมิวนิสต์ครับคือจะห้ามไม่ให้บุคคลมาชุมนุมกันนะครับ แต่ก็ยังมีบุคคลที่ชุมนุมครับแล้วก็มีการจับกุมครับในวันที่สองพฤศจิกายนนะครับในช่วงที่กองรักษาความมั่นคงปิดล้อมกลุ่มเกษตรกรและประชาชนกว่าสามร้อยคนนะครับที่วางแผนยื่นข้อเสนอต่อเจ้าหน้าที่ในกรุงเวียงจันทน์นะครับกับประเด็นการร้องเรียนสูญเสียที่ดินรวมทั้งความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจและสังคมนะครับแล้วก็ผู้ชุมนุมที่เหลือ ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมนะครับตอนนี้ว่าเป็นอย่างไรแต่ว่า แกนนำทั้งเก้าคนครับคือถูกจับกุมแล้วก็ ถูกจับกุมแล้วก็คุมขังครับ
ค่ะสำหรับต่อไปนะคะก็จะเป็นข่าวไอทีค่ะ ก็ล้ำหน้าไปแล้วนะคะสำหรับประเทศลาวนะคะ มีการประกาศมีการเปิดให้ใช้บริการ สี่จี นะคะ เป็นชาติที่สองในอาเซียนนะคะ โดยประกาศให้ใช้ สี่จี ทั่วนครเวียงจันทน์นะคะ รับการชุมนุมผู้นำอาเซียน ยุโรป ก่อนขยายเครือข่ายต่างจังหวัด เป็นชาติที่สองนะคะที่มีการประกาศประกาศใช้ สี่จี ต่อจากสิงคโปร์ค่ะ โดยผู้บริหารโทรคมนาคมของประเทศลาวนะคะ เปิดเผยว่าด้วยความเร็วของเทคโนโลยี สี่จี ล่าสุดที่มีความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อย เมกะไบต์ เร็วกว่าเทคโนโลยี สามจี ถึง ห้า เท่า จะถูกนำมาใช้ในการประชุมผู้นำเอเชียยุโรป เพื่อความสะดวก ให้กับคณะผู้นำและแขกจากประเทศต่างๆ ห้าสิบ ประเทศนะคะ ที่จะเดินทางมายังนครเวียงจันทน์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการประกาศใช้ WiMAX นะคะ ชาวนครเวียงจันทน์ได้ใช้ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตในยุคที่สี่นะคะ ก่อนใครๆในอนุภูมิภาคแม่น้ำโขงรวมทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ เปิดให้บริการในเดือนสิงหาคมนี้ และทำให้ลาวกลายเป็นประเทศที่มีระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเป็นอันดับโลกแซงหน้าสิงคโปร์นะคะ ค่ะสำหรับเทคโนโลยี WiMAX นะคะ เป็นการให้บริการอินเทอร์เน็ตไร้สายที่เรียกว่า Edge to Edge Internet Mobile Data ออกจากแหล่งไปยังผู้ให้บริการโดยตรงนะคะทำให้การเชื่อมต่อโลกได้กว้างในทุกสถานที่ ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับการประชุมทางไกลหรือดาวน์โหลดข้อมูล ขนาดใหญ่มาก โดยเฉพาะภาพเคลื่อนไหว เทคโนโลยีนี้นะคะ สามารถส่งสัญญาณความถี่สูงได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตร จากต้นทาง ไปยังสถานีปลายทาง และ ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตร จากสถานีผู้ให้บริการไปยัง ผู้ใช้เทียบกับมาตรฐาน Wi-Fi แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง ในปัจจุบันที่มีรัศมีใช้งานเพียง สามสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร นอกจากนั้นการเชื่อมต่อ WiMAX ยังสามารถปรับใช้ได้กับอินเทอร์เน็ตยุคที่สามในปัจจุบันด้วยอีกด้วยค่ะ
ใช่ไหม
จุดแข็งและจุดอ่อนของนครเวียงจันทน์ นครเวียงจันทน์เป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และมีประชากรอยู่หนาแน่น และยังเป็นศูนย์กลางทางการค้าและการลงทุน รวมถึงหน่วยงานราชการทั้งหมดในประเทศก็อยู่ในนครเวียงจันทน์ด้วย เป็นศูนย์กลางกระจายสินค้าไปยังภูมิภาค ภูมิภาคอื่นๆของประเทศ จึงมีจุดจำหน่ายสินค้าที่หลากหลาย และมีจุดจำหน่ายสินค้าจำนวนมาก เป็นเมืองชายแดนที่ติดอยู่กับไทย ที่เป็นอยู่ของประเทศคู่ค้าติดกับหนองคาย หนองคายเป็นด่านการค้าที่มีมูลค่าสูงสุด มีสาธารณูปโภคการไฟฟ้าที่ครอบคลุมมากกว่าพื้นที่อื่นๆ มีการสื่อสารโทรคมนาคมทางบก ทางอากาศและทางน้ำ เป็นศูนย์กลางรวมสถาบันการเงินและธนาคาร จึงสะดวกต่อการทำการธุรกรรมทางการเงิน เป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญของประเทศ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและศิลปะ ที่สำคัญจึงทำให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงได้ง่าย และจุดอ่อนของตลาดนครเวียงจันทน์ ตลาดนครเวียงจันทน์มีประชากรที่มีอำนาจซื้อไม่สูงนัก แต่ก็ยังถือว่าประชากรมีรายได้ที่สูง อยู่ในระดับสูงสุดของประเทศ และยังมีแนวโน้มที่สูงขึ้น กลุ่ม Celeb พาเพลินขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ